สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ผมขอนำเอาบทความจาก เฟซบุ๊ก ของท่านดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีมานำเสนอครับ อภัยทานกับลมปากนักการเมือง สืบเนื่องจากบทความที่ผมโพสต์ เฟซบุ๊ก อธิบายเหตุผลว่าทำไมผมจึงตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ผมได้พูดถึงว่าการให้อภัยทานจะได้บุญมากกว่าการให้ทานใดๆ ทำให้มีแฟนคลับที่มีเจตนาดีได้เขียนมาแนะนำว่า ผมน่าจะพูดผิด เพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าธรรมทานต่างหากที่จะได้บุญมากกว่าการทำทานใดๆ ผมก็อยากกราบเรียนว่า ผมไม่ได้เรียนภาษาบาลีมาผมอ่านและแปลภาษาบาลีไม่เป็นหรอกครับ แต่ยุคนี้สมัยนี้เรามีผู้รู้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ที่สามารถแทงทะลุพระไตรปิฎกได้ กรุณาเขียนอธิบายเจตนารมณ์ต่างๆ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นภาษาไทยมีเป็นจำนวนมากเป็นพันเป็นหมื่นเล่ม ผมเป็นคนชอบอ่านจึงพูดตามอริยสงฆ์เหล่านั้น วันนี้ขอยกตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งท่านคือความเห็นของสมเด็จพระญาณสังวร อดีตสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างนี้ครับ การให้ธรรมทาน แม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธ ไม่อาฆาตจองเวร ไม่พยาบาทคิดร้ายผู้อื่น แม้แต่ศัตรู ซึ่งได้บุญกุศลแรงและสูงมากในฝ่ายทานเพราะเป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อละโทสะกิเลสเป็นการเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม อันเป็นพรหมวิหารข้อหนึ่งในพรหมวิหารสี่ให้เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อเมตตาพรหมวิหารธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อใดก็ย่อมละเสียได้ซึ่งพยาบาท ผู้นั้นจึงจะสามารถให้อภัยทานได้ การให้อภัยทานจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและยากเย็น จึงจักเป็นทานที่สูงกว่าการให้ทานทั้งปวงจากหนังสือวิธีสร้างบุญบารมี ประพันธ์โดยสมเด็จพระญาณสังวร สถาบันบรรลือธรรม พิมพ์และเผยแพร่ หน้าที่ สิบเจ็ด สรุปการที่ผู้ใดจะมีอภัยทานให้คนอื่นได้ ผู้นั้นต้องเอาชนะโทสะกิเลสภายในใจของตนให้ได้เสียก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ผมเองแม้จะอ่านธรรมะมาก แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นอริยบุคคล เพราะยังไม่สามารถเอาชนะกิเลสอย่างนั้นได้อย่างหมดสิ้น ใครด่าเหน็บแนมผมก็โกรธ แต่เมื่อรู้ทันจิตผมก็จะทำอตัมมยตา ระงับความโกรธไม่ให้มีความรุนแรง เท่าที่ธรรมชาติฝ่ายต่ำควรจะเป็น จึงไม่ยอมตอบโต้ผู้ที่พูดเสียดสีให้ร้ายหรือพยายามด้อยค่าของผม แต่ก็มีประชาชนที่เป็นกลางๆหลายคน แสดงความไม่พอใจแทนผม มีตัวอย่างอยู่ท่านหนึ่งคือ คุณเฉลิมวัชรฐานนท์ ซึ่งเป็นผู้ได้รับรางวัลนิสิตดีเด่นนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นนักสื่อสารมวลชนอาวุโสที่วงการสื่อมวลชนในประเทศไทยรู้จักกันดี ท่านมีรายการของท่านทั้งทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube ซึ่งมีผู้ติดตามรายการอยู่เป็นจำนวนมาก ท่านมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายติดตามฟังด้วยตัวเองของท่าน หลังจากอ่านบทความของผมจบลงก็จะเป็นพระคุณยิ่ง ส่วนตัวของผมก็ได้เคยยืนยันไปแล้วว่า แม้จะยังอยู่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็จะไม่ขอรับตำแหน่งทางการเมืองใดๆอีกแล้ว เพราะผมรู้ตัวดีว่าอายุมากแล้ว ควรจะรู้จักพอ เคยเป็นอะไรๆมามากมายแล้ว ปล่อยและเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ เขาได้หัดทำงานรับใช้ชาติกันบ้าง ถ้าคนรุ่นเก่ามีแต่กิเลสครอบงำ อยากเป็นแล้วอยากเป็นอีก ซ้ำๆซากๆ ก็เท่ากับไม่เปิดโอกาสให้มีการสร้างผู้บริหารชาติรุ่นใหม่ๆ เข้ามาดูแลบ้านเมือง ซึ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง และน่าจะเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจเสียด้วยซ้ำ แม้ผมจะออกมาช่วยเหลือพรรคใหม่ๆใดๆ ก็จะเป็นเพียงคอยให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ แต่จะไม่ขอแลกกับตำแหน่งทางการเมืองใดๆ ที่ต้องกินเงินเดือนอันเป็นเงินจากภาษีอากรของประชาชนอีกต่อไป แม้แต่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับตำแหน่งใดๆ เมื่อสมัยที่ขอให้ผมเป็นคนเสนอชื่อลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครั้งล่าสุดนั้น ได้ยืนยันกับผมและที่ประชุมใหญ่สามัญของพรรคว่า ถ้าตนได้รับเลือกแล้วพรรคได้เข้าร่วมรัฐบาล ตนจะไม่ขอรับตำแหน่งทางการเมืองใดๆในคณะรัฐมนตรี เพราะมีเจตนารมณ์แน่วแน่ที่จะปฏิรูปพรรคเพียงเท่านั้น ท่านได้ยืนยันเป็นการส่วนตัวกับผมว่า ท่านต้องการปฏิรูปพรรคให้หลุดพ้นจากการถูกครอบงำทางความคิดของคนรุ่นเก่า ที่ไม่ได้มีความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ในการปฏิรูปทั้งของพรรคและของประเทศ หวงแต่อำนาจของตนในพรรค ทำลายทุกคนที่แข็งข้อ คนที่เก่งกว่าฉลาดกว่า มั่นคงในอุดมการณ์มากกว่า จึงทนอยู่ไม่ได้ ต้องลาออกไป เพื่อหารังใหม่หรือไปสร้างรังใหม่ ก็ไม่ควรจะมีใครไปดูหมิ่นน้ำใจ และพูดจาด้อยค่าพวกเขา ทุนคนมีค่าต่อชาติ อย่าคิดว่าตนเหนือกว่าคนอื่น ในพรรคการเมืองทั่วโลก หากผู้ใดจัดแต่ปากหากขาดสมองก็มีค่าไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรอกครับ ปลอหลังจากเขียนบทความนี้จบก็ทราบว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กรุณามีคำสั่งแต่งตั้งผมให้เป็นที่ปรึกษาของท่าน ผมจึงขอยืนยันกับท่านผู้อ่านว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ไม่มีเงินเดือน มันเป็นเจตนารมณ์ของผมที่ได้กราบเรียนท่านนายกเอาไว้แล้วล่วงหน้าครับ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ